สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพาปี้ป้าน้าอามาอัน ย่างป๋าย่างพริกแหมแล้วเนาะ จะย่างป๋า นี่ป๋าซาบะเจ้า ย่างป๋าซาบะเนาะ เอากับน้ำพริก ป้าดาวจะต๋ำน้ำพริกน้ำปู๋เอกอะ ย่างยากเหมือนกั๋นเนาะ หม้อมันเป๋นหม้อแบบมนเนาะ ต๋ำน้ำพริกครกใหญ่ๆ เจ้า น้ำพริกน้ำปู๋เนาะ <laughs> ย่างเยอะเจ้าพริกนี่เนาะ ลูกจะกิ๋นวะนะ กิ๋นน้ำพริกน้ำปู๋วะ จะเข้ามาเอาวะ ต๋ำก็ต๋ำเยอะๆ เลยเจ้า ป้าดาวก็จะเอาสักจ้อนนึ่งเอียกอะ เดี๋ยวย่างป๋าหื้อสุกก่อนเนาะ ย่างป๋าซาบะเกลือแหมแล้วอีกอะ ป๋าซาบะนี่ ป้าดาวซื้อป๋าสดมาเจ้า <coughs> แล้วก็เปิ้นและโคบหื้อเอกอะ เปิ้นคั่วเอาเครื่องในออกหื้อ มาเถิงป้าดาวก็ตัดเกิ่ง ตัดเกิ่ง เอาเกลือทาน้อยๆ เอาไปตากแดด แต่เฮาซื้อป๋าเกลือตี้เปิ้นอันทำขายนะ มันจะแปงกว่าป๋าสดหน่อยนึ่งอี้นะ ป๋าซาบะนี่เอามาทำป๋าเกลือได้นะเจ้า เอาตากแดดเดียวก็ได้ นี่ป้าดาวตากกี่แดดนี่ สามแดด ต๋ำน้ำพริกน้ำปู๋เจ้า มีพริกเหีย กระเทียมเหียอันน่ะ กระเทียมใส่สามกีบเอี้ยนี่ ใส่นักลูกก็จะเหม็นเนาะ ใส่ละอันมันก็ได้กลิ่นแล้วเจ้า กระเทียมไหม ใส่แต่กระเทียมเจ้า หอมแดงบ่ใส่ โอ้ น้ำปู๋นี่นะเจ้า เอากับน้ำปู๋ใส่ข้าวกิ๋นก็อร่อยอะ มาเจ้า มาต๋ำน้ำพริกน้ำปูกับป๋าย่างเนาะ ย่างป๋าย่างพริกตวยฮะ ป้าดาวตอบคอมเมนต์จ๊าเน่อ ยังเป๋น 10 กว่าคลิปเจ้า กว่าจะไปหาอันคลิปใหม่ๆ เนาะ ป้าดาวก็จะก่อยทยอยตอบคอมเมนต์อันคลิปเก่าๆ ไปก่อนเน่อ คลิปใหม่ๆ เอาละไว้ทีหลัง คนบ้านใหม่เวลาเข้ามาต้องรอนะเจ้า รอเป๋นอาทิตย์สองอาทิตย์ปู้นเนาะ ย่างไฟแฮงเกินก็บ่ได้เจ้า ป๋านี่มันจะไหม้ มันจะไหม้ตังนอกแล้วตังในมันจะบ่สุกเจ้า เพราะมันเป๋นป๋าเนาะ มันจะคาว พริกนี่ตี้ป้าดาวเอาไม้เสียบนี่มันง่ายต่อก๋านอันกลับไปกลับมาเจ้า เวลาเฮาเอาไปใส่ทั้งเม็ดทั้งหน่วยนี่ เฮาต้องเอาไปคั่ว อันนั้นมันง่ายแหมอย่างเนาะ อันนี้เฮาเอามาย่างกับแบบนี้อี้นะ เอาไม้เสียบมันง่าย ต๋ำน้ำพริกน้ำปูมาเนาะ พริกก็ยังใส่บ่หมดเลยเจ้า น้ำพริกน้ำปู เอาพริกลงแต๊ๆ เนาะ ป๋าสุกไปละตีนละ เอาพริกลงได้ละ ยังแหมเสียมก่อนนะพริกอะ ห้าเสียบ <laughs> ต๋ำน้ำพริกทีห้าเสียบปู้นน่ะ กิ๋นได้เป๋นอาทิตย์ปู้นน่ะ โอ้ เถิงจะเป๋นน้ำพริกหนุ่มเจ้า ต๋ำแล้วก็เวลาเฮาจะกิ๋น เฮาเอาจ๊อนตักแบ่งออกมา ต๋ำใส่ถ้วยใหญ่ไว้ เอาใส่ตู้เย็น เวลากิ๋นเฮาก็แบ่งใส่ถ้วยน้อยมากิ๋นทีละน้อยก่อเจ้า ทีละจ๊อนสองจ๊อน เอาอย่างตี้ว่าเฮาจะกิ๋นหมดก่อ บ่ใจ้ว่าเอามาจ้ำเน่อจ้ำเน่อเป๋นซาก บ่ใจ้จะอั้นเจ้า วันเดียวก็ทิ้งละแบบนั้นนะ ขี้คร้านต๋ำมันเจ้า เนี่ย มายากนี่หันเนาะ แต่บ่ใจ้ว่ากำเดียวมันสุกเนาะ กับป๋าแต๋งกับหน่อ ป๋าแต๋งกับหน่ออยู่ในตู้เย็นเจ้า แต่ป๋าแต๋งนี่ ป้าดาวบ่ใค่เอา กิ๋นแล้วมันปวดแข้งปวดขาเนาะ มันของเย็น ต๋อนอายุเยอะมานี่กิ๋นอะหยังก็บ่จะใค่ได้นะ เป๋นพวกผักพวกไม้ ต้องเลือกกิ๋น เอ้ย จี่ไปย่างไป ย่างพริกย่างป๋า ต๋ำน้ำพริกน้ำปู <laughs> หมู่ไปตางใดเนาะ ไปตางใดก็อันโรคไข้หวัดก็ระบาด เสร็จละเจ้า ป๋าปิ้ง ป๋าซาบะเนาะ ป๋าปิ้ง ป๋าย่างเจ้า กับน้ำพริกน้ำปูเนาะ ต๋ำเรียบร้อยละ นี่เจ้า น้ำพริกน้ำปูเจ้า หนึ่งถ้วย เต็มถ้วยเลย เหมาะขนาด กับป๋าแตงเจ้า แต่หน่ออยู่ในตู้ปู้นเนาะ ป้าดาวบ่ได้เอาออกมา ลองทำกั๋นดูเจ้า เอากับน้ำพริกแจ่วก็ลำ แต่พอดีลูกจะกิ๋นน้ำพริกน้ำปูอีกกั๋นเนาะ ป้าดาวก็เลยต๋ำน้ำพริกน้ำปู เดี๋ยวป้าดาวก็จะแบ่งเอาสักจ้อนนึ่งอันน่ะ นอกนั้นก็เอาหื้อลูกสาวไปอีกอะ เอาป๋าเหียตี๋นอีกอะ แต่ป๋าแตงได้แค้นมีเยอะเจ้า ป้าดาวซื้อมาเถิงสองมัดก็ มัดไหนมีห้าแก่นเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ